สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมครับมื้อนี้มารับชมเนาะพี่น้องครับ ต่องวดครับ มาฟังนำกันเนาะครับเนาะ พระบวชใหม่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เพิ่นบอกตัวเดียว ตัวเดียว 50 มา 05 เนาะครับท่านผู้ชม ก็มีเอฟซีถามเขามาหลายเนาะครับเนาะ ว่าบ่าวเฒ่าบ่ไปหาบ่ บ่ไปหาเพิ่นบ่เนาะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ครับ มื้อนี้เดินทางมาแล้วเนาะครับเนาะ จั่งมารับชมนำกันเนาะครับ มาฟังจากปู่นี่ละเนาะครับ ว่าเพิ่นบอกตัวใดเนาะครับเนาะ ครับ พระบวชใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะครับ ตั้งแต่ 72 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ปู่เพิ่นว่างวดที่ผ่านมา เพิ่นก็บอกบ่าวเฒ่า 50 งวดที่ผ่านมามาพ้อเพิ่นพอดีครับ ก็ได้คุยกับปู่นะครับ ปู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นบอก 50 เนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เนาะครับ เข้าไปฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าพระบวชใหม่เพิ่นบอกตัวใดเนาะครับพี่น้อง เอาท่านผู้ชม มานั่งมาฟังนำกัน กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สาธุครับปู่ นะครับผม <coughs> งวดที่ผ่านมา นี่ครับท่านผู้ชม
เข้าเลยของผม
ของปู่ บ่เข้านะปู่เนาะ ครับ ของพระบวชใหม่นี่พี่น้อง 50 มา 05 เพิ่นย้ำว่าตัวเดียวเลย
เพิ่นก็
เนาะปู่เนาะ
เพิ่นก็ได้หมื่นบ่ได้
โอ้ เพิ่นถูกมาหลายงวดเลยดิปู่
ครับ เพิ่นถูกติดต่อกันสองงวดนี่ละ
ครับท่านผู้ชม เอานี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ ครับ มีเอฟซีถามเขามาหลายพี่น้อง นะครับ พระบวชใหม่ นี่ครับ 50 มา 05 เพิ่นก็บอกผมที่ตอนผมมาหาปู่เพิ่นว่า 5005 ตัวเดียว
คันแม่นมันออกล่างมันสิพากันได้ สิเบิ่งได้บ่ ซื้อลอตเตอรี่ผู้ละ 10 ใบ 20 ใบ
ผมก็ซื้อไว้หลายปู่ลอตเตอรี่
50 นี่บ่ค่ะ
0550 เนาะปู่เนาะ เอาปู่ เอาเพิ่นบ่อยู่บ่นี่
เพิ่น
เพิ่นไปอยู่พุ่นนำไอ้
ครับ เพิ่นเสื่อมนำอาจารย์
เสื่อมนำอาจารย์ ครับ มื้ออื่นพุ่นหลายเพิ่นจะเลยไปหาเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่พุ่นบ่
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นบอกไปงวดนี่
ฮะ
ปู่
เพิ่นเว้าว่า 47 พุ่นน่ะ
47 47 ตัวเดียว
ครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ 47 ตัวเดียว
เพิ่นก็ดึงไว้ลอตเตอรี่ว่าบ่แม่น 10 กว่าชุดเพิ่นบอก
เพิ่นดึงไว้
ค่ะ
47 พี่น้อง
74 47
ครับ เอาของปู่ท่านได้เฮ็ดบ่ปู่งวดเนี่ย
บ่ทันได้เฮ็ดมัน
<laughs> มีตัวมักไปของปู่ ปู่มีตัวมักตัวใดครับผม
ยังบ่ได้มัก โอ้ของผมมันก็ใกล้ๆมันเป็นหนังสือ ผมก็ซื้อ5005คือกันของเลขมันมาตอน
ครับ ครับปู่
สุดท้าย
ครับพี่น้องพาบทใหม่เพิ่นกะมีแต่ถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออาจจะบ่ได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็บอกปู่ไว้แล้วงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็จังว่าผมถามเพิ่นเพิ่นก็บอกผมน่ะปู่จังมาหา50เพิ่นว่า50ซื้อเอารถเพิ่นว่างวดนี้47ติปู่
เออ
กลับตัวนํเด้อพี่น้องเด้อ
4774
47
74มันบอกตัวเดียวมันบ่ได้บอกหลายตัว
แม่นเพิ่นบอกตัวเดียวบ่าวเฒ่าเขียนตกกลับไปให้เลยพี่น้องนะครับเนาะ <laughs> พระบวชใหม่
เห็นเพิ่นดึงเอาลอตเตอรี่ก็เห็นใบนั้นแล้วใบ7447นี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นดึงเอาทั้งสองอย่างนั่นล่ะ
หลายตัวนะคะตัวเดียวเท่านั้น
งวดที่ผ่านมานี่ครับพี่น้อง50มา05กับวันนี้47บ่าวเฒ่าได้4774เขียนไว้นำนี่ครับพระบวชใหม่ครับ FC ถามเขามาหลายพี่น้องนะครับท่านผู้ชมครับผมครับมื้ออื่นหาได้ไปทั้งพุ่น
ครับ
หาได้ไปหาเพิ่นอยู่พุ่นอ๋อเฮ็ดงานแต่เช้าพุ่นบ่ปู่อยู่พุ่น
ตัวเช้าละสั่นเขาก็ลงไป
สันเช้าก็ลงอยู่พุ่นเลยรถขี่ลงไปได้อยู่บ่ครับ
ได้
ขี่ไปทางไหนคะปู่ขี่ไปทางไหนคะ
มันมีทางไป
อ๋อค่ะ
ก็ไปนี่ก็ได้ไปนี่ก็ได้ไปพุ่นก็ได้ ไปออกนอกทางไปบ้านพุ่น
อ๋อค่ะ
ใช่ทางเฮือนนึกเฮือนหลังนั้นน่ะ
เอ้าแต่ขี่ลงไปนี่มันจะกลับออกมาได้บ่ปู่
ได้คือเก่า
กลับออกมาได้อยู่บ่
เออ
ทางปู่มันเป็นหมู่บ้านอีกบ่คะปู่
มีบ้านอยู่นี่บ้านใหญ่ไทย
นี่ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นไปเฮ็ดงานกับพระอาจารย์อยู่พุ่นไปซอยไปเสี่ยม
ไปสร้างกุฏิใหม่บ่ค่ะ
ครับ
เอากุฏคือจะไปสร้างอยู่พุ่นปู่
โอ้มันดินเพิ่นซื้อใหม่เด้
ดิน
ซื้อล้านแปดวะ
อืม
ดิน9 ไร่
ครับผม
1,800,000
นะครับท่านผู้ชม อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับเนาะอันนี้งวดวันที่ 16 พี่น้อง พระบวชใหม่ 4774 ตัวเดียว งวด 72 มันก็ถูกบ่ปู่
ถึก
เออนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยผมก็ใส่72เลยเอาไปซื้อ27บัดนี้
ครับ
มัน72ออกแล้วบ่ถึกดอกว่ะ
ครับปู่
เออซื้อ27ละบาทว่ากันซื้อ27
จังว่า
เราบ่ได้อยู่เรา
โอ้ได้แล้วครับ เพราะว่าเพิ่นบอกผมว่า50ตัวเดียวเด้อว่า50ว่าซั่นบอกว่าหลวงพี่ปู่นะครับเนาะ <laughs> เพิ่นนึงปู่ตัวใดเห็นว่า50ว่าซั่นเพิ่นว่าก็มาหามาก็เลยมาหาปู่ปู่ก็ว่าเพิ่นบอก50คือกัน โอ้เพิ่นได้อยู่ติปู่
เพิ่นได้10,000บ่
เออเอาแล้วปู่เนาะแต่ว่างวดนี้47 ตัวเดียวนะครับ47บ่าวเฒ่าได้เขียนตัวกลับไว้ให้นำพี่น้อง4774 พระบวชใหม่ครับ FC ก็ถามมาหลายนะครับท่านผู้ชมโอ้นี่
มันบวชใหม่มันยังแม่นเด้คนนึง
แม่นนะปู่เนาะแต่ของปู่นี่ก็ติดหาอยู่นี่ แต่ว่าบ่มีหาศูนย์ของปู่นี่
แล้วสุดท้ายมาผมไปซื้อ50
สุดท้ายมาปู่
ว้ายพากันซื้อ
อืม
005
ครับ
ว่าลอตเตอรี่มันสิออก05มันสิได้ทางล่างว่าซั่น
เนาะปู
มันบ่แม่นแต่ใดมันออกเลข16
ค่ะ
โอ้ย
อืม
ว่านี่นั่นแหละก็ถืออยู่ดอกอันเลขล่างว่าซั่นซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ครับปู อืม
เลยบ่ได้ซื้อเลขล่างซื้อใส่แต่เลขบนแล้ว เลข50บนอย่างเดียว
อ่า ของปูท่านนี่มีของปูท่านนี่เฮ็ดบ่งวดนี่
ยัง
มักตัวใดปูงวดนี่มีตัวมักยังหรือยัง
บ่ทันมัก
ยังท่านมักไกลๆจังมาเนาะปูเนาะ
จนบ่เขียนที่คนบ่รู้จักได้
เอาไกลๆไกลๆกันได้ปู
กับฝันเขียนแล้วก็ฝันรวมกันแล้วบัดครับ
ครับ อืม นี่ครับ
ดึงใส่กันแล้วบัดนี้
พระบวชใหม่ได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นแม่นเนาะปูเนาะ
แม่นในสองงวดก็ถูกสองงวดได้
อืม สองงวด
เออ
อืม
นี่เป็นงวดที่สามมันบ่ค่ะปู่
บ่แล้วงวดที่สามนี่
งวดที่สาม
ค่ะ
งวดที่สามบ่ง่ายตัวเดียวคือกันมันซื้อ
ครับ
อืม
เห็นมันซื้อดอกบ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกดอก
อืมเห็นเพิ่นเอาลอตเตอรี่ตัวนี้
เห็น บ่ดึงลอตเตอรี่มัน
ดึงเอาเล่นบ่
ย่อมันบ่แม่น
เป็น10 ใบแล้วบ่เพิ่นเอาตัวนี้
เออมัน 4-5ชุด6ชุดมันมา
ปู โอ้ บ่เป็นหยังมืออื่นมาจึงจะถามเพิ่นอยู่พุ่นอีกที่หนึ่ง
ครับครับ
เพราะว่าจะไปหาปูเพิ่นนำ
ครับ
นะครับเราก็จะไปถาม มื้ออื่นปูก็จะบ่ไปอยู่พุ่นบ่ไป
ก็สิไปนำจักแล้วมื้อนี่มันแม่นแล้วแล้วบ่มื้อนี่
แล้วเลยบ่ครับ
มันยังเหล็ก6เส้นหนึ่งมันก็เชื่อมสิแล้ว
เพิ่นเสื่อมเองอ๋อเพิ่นเสื่อม
ครับ
แล้วเพิ่นจะแว่มาอยู่ที่แรกนึกว่าแว่เข้ามาเอ๊ะติดกิจนิมนต์บ่ผมบ่เห็น
สิว่าเชื่อมแล้วมื้อนี่ บ่
นะครับผม
ไปเฮ็ดงาน
ไปเห็นงาน <laughs> เอา
เนี่ยครูเฮ็ดเองเลยเชื่อนั่นก็ได้
ครับ อืม
พอออกแม่ออกซื้อของให้แล้วเฮ็ดเอง
ก็เฮ็ดเองเล่นบ่ครับ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะ
เออ
นี่ครับพระบวชใหม่เนาะพี่น้อง
ว่าก็ยังสิมีอยู่ดอกตัวแถมตัวหนึ่ง
นี่ของงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้50ตัวเดียวครับพระบวชใหม่ งวดนี้ครับ4774บ่าวเท่ากลับให้นำเลยเพิ่นบอกคัก อยากถือเพิ่นว่าซื้อเอา50ตัวเดียวงวดที่แล้วพี่น้อง มา
เป๊ะเลยเนาะ
05เป๊ะเลยครับปู <laughs> งวดนี้4774ท่านผู้ชมนะครับมาแคปหน้าจอพี่น้อง <coughs> ครับผม เอากราบขอบบุญขอบคุณปูพี่น้องครับหามาหาได้พอเพิ่นพ่อหลวงพี่เดี๋ยวจึงจะถามเพิ่นอีกที่หนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับท่านผู้ชมขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับนะขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับ